สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงรายปักษ์ครับ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูดาวประจำตัวก็คือดาวพระพฤหัสบดี ดาวพฤหัสท่านจะสังเกตว่าจะมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายที่บอกว่าดาวพฤหัสย้าย ดาวพฤหัสย้ายย้ายเป็นยังไงนะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่านเองนะครับ พฤหัสนั้นครองสองเรือน เรือนแรกก็คือราศีธนู อีกเรือนหนึ่งก็คือราศีมีน เรือนนี้เขาเรียกว่าภพพันธุ พันธุคือหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ บ้านช่องห้องหอ รถลายวดยานพาหนะ รวมทั้งครอบครัว ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยไปมีความมั่นคงอยู่ในเรือนนี้ แล้วก็เป็นเกษตราธิบดี งั้นตัวเองเนี่ยมีโอกาสในการใฝ่หาในการครอบครองในการเขาเรียกว่าหามาครอบครอง ในเรื่องของหลักทรัพย์ทั้งหลายไม่ว่าจะบ้านรถที่ดินหรืออะไรก็ตามนะครับ ถามว่าลัคนาราศีธนูดาวที่ดีคือดาวอะไร ดาวบ้านดาวรถ <laughs> นี่ มีโอกาสอย่างที่บอกอะจังหวะ เรียกว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตนะ นอกจากดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปเป็นเกษตรอยู่ในหลักทรัพย์แล้วเนี่ยนะ ยังมีดาวศุกร์ครับ ซึ่งเป็นดาวลาภะโชคลาภความสำเร็จมาอยู่ร่วมด้วย แล้วดาวพฤหัสกับดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชค เป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่ นะ เป็นดาวฝ่ายกุศลธาตุทั้งคู่ พฤหัสธาตุดิน ศุกร์ธาตุน้ำ แล้วดาวศุกร์เมื่อมาอยู่ที่ราศีมีนจะได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดแปลว่ามาก แปลว่าสูงส่ง มีกำลังสูง นะ วาสนาดี โชคดี ตัวตนมั่นคง วาสนาสูงส่ง แม่ใช้คำ <laughs> ใช้คำเรียกว่าอวยกันเหลือเกินนะชาว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์อะ สุภเคราะห์ก็คือความดีงาม ศุกร์ก็เป็นดาวสุภเคราะห์ แล้วก็เป็นดาวดี ดาวโชคลาภ ดาวหลักทรัพย์ ดาวตัวเอง ดาวศุกร์เนี่ยอาจจะติดเรื่องของอุปสรรค เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย แต่อริแบบสุภเคราะห์ครับ ไม่ต้องกลัวนะ เขาเรียกว่าอุปสรรคปัญหาการแข่งขัน ถ้าดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูกำลังเข้าสู่โหมดของการสอบการแข่งขัน การช่วงชิงเนี่ยอันนี้ถือว่าดีเลยเพราะดาวตัวเองอ่ะแข็งแรงมีความมั่นคงดาวโชคลาภก็ดีดาวอริซึ่งก็คือดาวศุกร์นี่แหละก็ถือว่ามีตำแหน่งที่ดีฉะนั้นอุปสรรคปัญหาดีครับ นะอุปสรรคปัญหาจะนำพาซึ่งความสำเร็จ คือเป็นทั้งโชคลาภแล้วก็เป็นทั้งอุปสรรคในตัวเดียวกันก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะทีเนี้ยไอ้ความดีงามอย่างที่บอกคำว่าอริเนี่ยอย่าไปกลัวว่าอริเนี่ยมันแปลว่าโหมันแย่มันหนักมันกระอักกระอ่วนมันไม่ใช่ มันเป็นหนทาง นะมันเป็นหนทางแห่งความสำเร็จอุปปะแปลว่าใกล้ศักก็คือสวรรค์ใกล้สวรรค์นะเอาความหมายนี่แหละดีนะครับอริแข่งขันไง การแข่งขัน ต่อสู้ถูกไหม ไม่ใช่ว่านอนอยู่กับบ้านแล้วทุกอย่างมันจะลอยมานะครับแข่งขันต่อสู้หามั่นคง หลายคนสงสัยว่ามันจะมีได้ยังไงบ้านมีรถมีอะไรดวงดาวมันบอก มันมีโอกาสทีนี้ตัวท่านเองก็อย่างที่บอกครับ ก็ต้องต่อสู้แข่งขัน หา นะบางครั้งอ่ะโอกาสมันไม่ได้มาแบบเขาเรียกว่ามันไม่ได้มาแบบง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก แต่เหมือนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนได้ นะข้อเสนอดีๆเข้ามานะครับข้อเสนอ เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรื่องบ้านเรื่องรถมีการแนะนำจากเพื่อนฝูง นะ จังหวะดีอ่ะเขาจะปล่อยของพอดี รู้จักกันพอดีแล้วสิ่งที่เราสร้างคุณงามความดีมาทำให้เขาเห็นและเขาก็มอบโอกาสนั้นให้ นะเช่นเขาจะ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนะสมมติคนนะ ลูกหลานเขาไปอยู่ต่างประเทศเขาจะพาพ่อแม่เขาไปด้วยไปอยู่ใช้ชีวิตต่างประเทศอย่างเงี้ยบ้าน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะสนใจไหมเดี๋ยวผ่อนยังไงดาวยังไงอะไรยังไงเอาแบบสบายใจเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูไม่ใช่แบบโอ้ทุกอย่างมันจะลอยมาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมีเงินไปซื้อบ้านอะไรมันชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้นอันนี้ต้องยอมรับแต่มันจะมีหนทางเปิดให้ นะครับเปิดให้ เพราะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยตัวท่านเองเป็นดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมคุณงามความดีแล้วดาวพระเกศก็โคจรเข้ามาบุญเก่ามาส่งเสริมพฤหัสกับเกต นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะดาวเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของวิญญาณ เนี่ยและดาวพฤหัสเป็นดาวบุญดาวคุณธรรมดาวแห่งความรู้อยู่รวมกันมีดาวศุกร์โชคลาภเข้ามาเสริมเข้าไปอีกเห็นไหม มันเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งปีเต็ม ย้ายไปราศี เมษก็เมษาหกหก นะไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนนี้โอกาสมันเริ่มนะครับโอกาสมันกำลังเริ่มฉะนั้นท่านต้องเริ่มใฝ่หา คิดอ่าน นะโอกาส มาถึงพิจารณาแล้วตัดสินใจ นะครับถือว่าใช้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะการเงินก็ไม่ต้องห่วงครับดาวเสาร์แน่นปึก นะดาวเสาร์แน่นปึกเลยเป็นเกษตรดาวการเงินเป็นเกษตรนะใจเย็นๆนะยังไงเรียกว่าเดี๋ยวถึงเวลาโอกาสมาเราจะมีช่องทางหาเงินหาทอง ในการที่จะมีหลักทรัพย์มีหลักประกันในชีวิตได้อย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีธนูและดูรูปดวงของ เนี่ยอันนี้คือดวงของวันที่สองพฤษภานะตั้งดวงวันที่สองไว้เพราะว่าเผื่อ วันที่สองพฤษภาจะมีโชคลาภเพราะโชคลาภ เอ่อ สองพฤษภานะไม่ใช่หนึ่งนะเพราะว่าวันแรงงานแห่งชาตินะครับก็ทุก ทุกเดือนพฤษภาคมต้นเดือนเนี่ยก็จะเป็นวันที่สองพฤษภาวันจันทร์เนี่ย จันทร์เป็นไง จันทร์เป็นมหาอุดเห็นไหมและดูรูปดวงสิลัคนาราศีธนูเนี่ยเห็นไหม ลากยาวเลยเนี่ยดาวนี้เรียงติดกันทุกราศีแบบนี้เขาเรียกว่าดาว รูปดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะรูปดวงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะสังเกตเนี่ยวงกลมเนี่ยสิบสองราศีเนี่ยมันมีดาวเรียงกันเอาถ้าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องเจ็ดราศี แต่อันนี้หกราศีอนุโลม แบบนี้อนุโลมได้หก เจ็ด แปด นะอนุโลมได้ดาวเรียงตัวกันอย่างเงี้ยถือว่าสวยและรูปดวงลักษณะเนี้ยเดี๋ยวพอครึ่งหลังเดือนพฤษภายังคงอยู่เพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ กับดาวพุธเนี่ยก็จะย้ายตามเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อย่างนี้เขาเรียกว่ารูปดวงพระจันทร์ครึ่งซีก ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะพระจันทร์เป็นมหาอุด วันจันทร์อ่า บริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีเสาร์คือดาวการเงินแข็งแรงเข้มแข็งเป็นเกษตร พระจันทร์เด่นนะอยู่ภพอลิไม่เป็นไรเพราะว่าอลิก็คืออย่างที่บอกกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มาเป็นมหาอุดอยู่ตรงนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ร่วมกับดาวประจำตัวแล้วชุดเนี้ยถือว่าสวยในดวงชะตาครับ หก ห้า เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก เก้า เก้า ห้า เก้า หกอะไรเนี่ยลองจับ เลขประมาณนี้ดูถือว่าใช้ได้เพราะเป็นดาวที่ดีเด่นในดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก แล้วโดยเฉพาะวันที่สอง ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละนะชาวลัคนาราศีธนูก็ เสี่ยงเอาพอประมาณเอาให้ได้ลุ้นสนุกสนุกนะอย่างที่บอก ตัวตน ของท่าน กำลังก้าวหน้ามั่นคงมันต้องคิดเรื่องงานคิดเรื่องความก้าวหน้าอย่าไปคิดเรื่องเสี่ยงโชคแบบไม่ใช่ว่าจะไม่มีโชคนะแต่หมายถึงว่าเสี่ยงโชคเนี่ยให้มันสนุกสนาน ถือเป็นกิจกรรมร่วมกันของคนทั้งประเทศนะก็เรียกว่าเพื่อสร้างความสามัคคีในชาตินะเราก็ร่วมกิจกรรมเขาด้วยเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะก็ประมาณนี้นะถือว่ามีโชคก็เนี่ยสวยๆก็คือห้าเก้าหก หกห้าเก้าเนี่ยอยู่ในเนี้ยมุมเนี้ยสลับกันไปสลับกันมาแล้วแต่ชอบแล้วแต่เจอนะเจอเลขพวกนี้ก็ติดไม้ติดมือสักนิดหนึ่งเปิดประตูดวงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็ไม่ได้ให้เน้นในเรื่องของการโอ้โหลงทุนอะไรมากมายนะครับ เอาสนุกสนุกนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะการงานก็อย่างที่บอกการงานถือว่าใช้ได้นะครับการงานถือว่าใช้ได้กำลังก้าวหน้ามั่นคงสำหรับชาวลัคนาราศีธนูขอให้โชคดีมีโชคลาภในวันที่สองพฤษภาคมแล้วก็รูปดวงขอให้เป็นไปตามนี้นะครับใครที่คิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับซื้อบ้านซื้อรถดาวบ้านดาวรถสร้างหลักทรัพย์สร้างหลักฐานในชีวิตปีนี้คือปีของท่านครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคลิปนี้ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ